ที่รักหิวข้าว กินอะไร
ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่าที่เขาถามหาไม่ตอบ ก็สร้างเจ้า ค่อยถามเจ้าคือบ่จักตอบซะ
ก็ตอนนี้หิวอ่ะ
ข้อยเมาผงชูรสเด้
<laughs> ใครใช้ให้กิน
ข้อยสิบ่กินผงชูรสแล้วเด้อ
เราจะกินอะไร
จัก
ใส่น้ำปลาแทน ใช่ไหม
ใส่ใบชาเลย
ใช่ไหมใช่ไหม อืมหิวข้าว
เจ้าเมละเก็ดมัดปีวิเจ้าเมละเก็ดมัดเลยไปแล้ว
ปีใหม่แล้ว แล้วลองปีไม่ได้คริสต์มาสอะไร
<laughs>
เออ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 
อ่ะอย่าบีบกันนะคอย
เออหิว หิว เออเล็บเขายาวอ่ะ ตัวเองหิว
เราก็ไปกินสิคะ
เอาไปทำอะไรให้เขากินอ่ะ
น้องขี้เกียจทำ
เขาต้มมาม่ากินใช่ไหม ฮะ
น้องคิดไม่ออกว่าน้องอยากกินอะไร
หรือว่าน้องอยากกินต้มมาม่า
น้องไม่เคยอยากกินต้มมาม่า
<laughs> ทำไมเป็นเมนูที่น่าอร่อยนะไม่ได้กินตั้งนาน
ถ้าอร่อยแท้ก็กินเลย
ทำแล้วอะไม่อยากกินเส้น
ไม่อยากกินเส้นบะ
ค่ะ
อยากกินอะไรฉันไม่อยากกินเส้น
อยากกินหัวที่รัก มากินหน่อย
ถ้าอยากกินไข่โอ๊ยทำแต่จมูกน้องด้วย
โอ้
ช่วยเอาหา
ไปละงอนละ
เล่นอะไรไม่ใช่ไม่ดี
งอนตะป่องตะป่องแล้ว
เพื่อนเล่นด้วยกว่าทำนิสัยไม่ดีใช้
ใคร
ใครเล่นน้ำเจ้า
หัน หันกลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา
ไหว เอาไม่สน
นิสัยไม่ดีตรงไหน อ๋อ
คนอื่นไม่ได้นั่นนะ เจ้าของตัวไม่ดีเหย
โอ้ ทำตัวอะไรไม่ดี
เจ้าหารังแกคนอื่น
รังแกตรงไหน
เจ้าหา
เอารังแกตรงไหน
ไม่ทำตัวหมูเลย
เอา
ไม่มีใครเล่นแบบเจ้าเนาะ
เอาไม่มีเพื่อนเลยเขาหิวข้าว
เจ้าอยู่เจ้าก็ไปกิน
เขาไม่มีอะไรกินไปทำกินกินหน่อย
เจ้ามาทำเอง
ไม่เอา เราเริ่มหิว
ทำเองแล้ว
เดี๋ยวขอตังค์ไหม เดี๋ยว เอา12 บาท
3 บาท